ผีบ้าเฮ็ดนาจั่งใดคือเกิดดีแท้นะครับ <laughs> นี่เฒ่าแม่นะครับเพิ่นมาเบิ่งนาก่อน เพิ่นมาเบิ่งนาบ้านนาทุ่งนี่ก่อนนะครับเพิ่นเห็นว่ามันเกิดดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปีนี้เฒ่าแม่ให้ผมเฮ็ดนาเองนะครับ นานี่เป็นนาของผมเองนี่แหละนะครับ นาผมเองแต่ว่าจากที่ซื้อมาประมาณสิบปีนี่ยังบ่เคยได้ลงทุนเฮ็ดเองนะครับ ประมาณสิบปีแล้ว คุปีถ้าแม่ครับเป็นผู้เฮ็ดนะครับ ปีนี้เพิ่นให้เฮ็ดเองเพิ่นมาเบิ่งแล้วว่ามันเกิดดีนะครับเพิ่นเลยเว้าหยอกนะครับ ผีบ้าเฮ็ดนาจั่งใดคือเกิดดีแท้นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวแอวอ่อนนะครับข้าวเหนียวดอ ที่ถูกฝนใหญ่นะครับ มีฝนตกหนักมาวัง สามสี่ มื้อนี่นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวข้าวเจ้าเราจะไปเบิ่งที่หลังนะครับ อยู่ฝั่งพุ่นนะครับ เลยก็ไผ่ไป แต่ว่านี่น้ำอาจสิเบิ่งว่าหลายโพดจังหน่อยครับ ใบมันล่มไปเลยนะครับ พวกบ่ล่มก็มี มือมาที่แรกคือสิเต็มคันแท้ไปเบิดนะครับ ตัวนี้ก็ลงมาแล้วหน่อยหนึ่ง ตัวนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสี่โมงนะครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งไปทีละล็อกเลย ล็อกนี้น้ำล็อกที่แรกนี่หลายแต่ว่าล็อกที่สองหลายกว่านะครับ ตัวนี้เข้าบ่ได้เกิดดีปานใดครับ แล้วก็หญ้าหลายเนี่ยตรงแจนี่นะครับน้ำหลายอ่าล็อกที่สองนี่บ่ปานใดแต่ว่าตัวนี้เขาก็เกิดดีครับหญ้าก็พอมีน้ำก็หลายแน่นะครับ ต้นไม้อยู่หั่นไอ้หมีเอาหางตุลงแล้วนะครับ แต่ว่าเงายังอยู่เดี๋ยวถึงคอยยางนะครับ เดี๋ยวสิไล่ตา เพราะว่าสิยางหลายแน่อืม ตัวนี้เป็นทางลัดจาก บ้านนาทงไปบ้านบกนะครับ สิมีรถ สัญจรหลายนะครับ ตัวนี้น้ำหลายแต่ว่าเขาก็ประมาณคืบหนึ่งแหละครับ พอถือเขาคักๆมันก็ มีไปกับน้ำนะครับใบมันนอนไปกับน้ำ ส่วนที่ชี้ก็มี นี่ล็อกที่สองนะครับ ตัวนี้ หญ้ากับเขาท่อกัน ถ้าแม่อาจสิมาช่วงที่มันพอดีนะครับ ช่วงที่เขาเกิดพอดีมั้ง ตอนนี้ ก็บ่ทันรู้สึกว่า งามปานใดนะครับ เพราะว่าหญ้ามันหลาย โอ้ยบาดนี้ โอ้ สังเกตว่า เอ่อเป็นโน่นอยู่นี่นะครับ โอ้มันสิขุดมาฝั่งนี้ ต้องไล่กลับไปอีกจักหน่อยนะครับเขาก็กำลังเกิดดี กำลังเพียงนิวซี่นี่แหละครับ น้ำน้ำก็หลายแน่ น้ำสิอยู่ฝั่งพุ่นคล้ายๆกัน นะครับ ตัวนี้น้ำหลาย เขาก็เกิดดีครับล็อกที่สาม โตให้สุดท้ายพุ่นก็ น้ำหลายแน่เขาก็เกิด ดี เอาเบิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ ล็อกที่สามแล้ว เออ เพิ่นนี่โค่นเองบาน ไฟไหม้มาปีหนึ่งนะครับฮักก็โค่น เดี๋ยวมาตัดแต่งเอาออกจากให้หน้านะครับ ล็อกที่สี่ ล็อกที่สี่นี่ เขากำลังเพียงนิวซี่ ฟังนี่นะครับโอ้ เพราะว่าการไถนะครับที่ว่าไถเร็วๆช่วงไถเนี่ย เป็นการถอยเอา ก็อาจจะเป็นการ เอาจากพุ่นมาพี่นะครับเอาดินจากพุ่นมาพี่ หรือจังใดนะครับอาจจะมีส่วนมันสิโน่นอยู่ฝั่งเฮาพี่ละ นะครับเนื่องโดยรถคันใหญ่ แล้วก็ มัน กลับโตยากนะครับมันแคบๆก็ต้อง ถอยมาทางพี่นะครับ เดินหน้ามาพี่นะครับไปถอยเอามาพุ่นเอามาแต่พุ่น ก็เห็นให้ทางพี่ยังสูงนะครับนี่ทางนี้สูงเออเริ่มเห็นชัดเจน แต่ว่าไทยลงมานี่ก็ มีสูงน้อยนึงอยู่หันนะครับ ถ้าน้ำบ่ทันมากก็สิ พ่อเบิ่งนะครับก็สิเบิ่งว่างามอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเกิดดีแต่ว่าน้ำมา ตั้งแต่ สามสี่มื้อที่แล้วนะครับ มาแบบเจ็ดชั่วโมงนะครับ จากประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตอนหัวเมื่อตีหนึ่งครึ่ง ก็มาหยุดเอา ประมาณ หกเจ็ดโมงเช้านะครับมีคอยมีแห้งแต่ว่า หนักที่สุดแล้วของปีนะครับ ทางว่าน้ำ ห้วยอะล่องจนเต็มนะครับ จนเต็ม ระบายบ่ทัน บ่อยากทันบันไดนะครับที่เคยเอาลงไป ข้องที่เท่าใดบัดข้องที่ห้า ข้องที่ห้านี่ เข้ากับหญ้าสูสีกัน นะครับ หญ้าก็เป็นซ้ายมากคือกันนะครับ งาไม้ก็จน หักลงเองนะครับ นี่ครับตัวนี้พอดีบาน ตัวนี้ว่าเป็นไข่กระมูครับในกล่องอาจสิบ่ปานใด แต่ว่าเขา เกิดพอดีพอดีเนี่ยอิดเลยหญ้าบ่ค่อยมี แต่ว่าให้ไต่ไปผุนน้ำหลายบาน น้ำจักออกบ่ออกนะครับ แต่ว่าให้กลางเนี่ยเฮ้ไข่กระมู นะครับกกหว่านะครับให้กกหว่านี่ โอ้ เริ่มมีสวยๆให้เห็นแล้วครับ น่าพอใจ ในส่วนของข้าวแอวอ่อนนะครับข้าวเหนียวดอ ฟังเทิงนี่ ปีกายนี่ ปีกายนี่พอดีพอดีนะครับโอ้ยตัวนี้ก็คือกัน เอา กับประมาณ จำบ่ผิดก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับที่วานไว้ตอนนี้กำลัง เพียงนิ้วซี่นิ้วกลางนะครับ แต่ว่าให้นี่มีหญ้าหลายจักหน่อย หญ้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ครับพอดีครับน้ำบ่หลายแห้ง โอ้ตัวนี้คือกัน ตัวนี้ก็คือกันครับโอ้ เป็นของดี นี่ครับ ลองที่หกนะครับลองที่หกนี่สีมีสองไฮนะครับ หานี่ยังมีสามอยู่ แต่ว่าหกนี่เฮ็ดยาวเป็น เป็นสองไฮแล้วนะครับโอ้ได้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แต่ฝั่งขวาเฮานี่ งามบ่มีหญ้านะครับ หกแล้วเนาะ เจ็ดเบื้องบาท มาเถอะก่อนถึกแตนตอดอยู่ต้นนะ เห็นนั่งครับต้องระวังจักหน่อย เลี่ยงจักหน่อย เจ็ด เจ็ดก็กำลัง ซ้ำนิ้วซี่นะครับ น้ำบ่มี นี่แหละครับต้องการประมาณนี้นะครับ ต้องการประมาณนี้แต่ว่าบ่ให้มีหญ้า แต่ว่าหญ้าเข้ามาแล้ว โอ้แถวที่เจ็ดนี่ มันพอดีครับคัน แข็งแรงกว่านี้จักหน่อยน้ำจักมานี่พอดีพอดีนะครับนี่ หกเจ็ดเออ หกเจ็ดนี่ ข้องที่หกที่เจ็ดนี่ ผ่านครับ ให้ผ่าน แปดเป็นยังไงแปด แปดก็คือกันครับบ่มีน้ำ น้ำพอดีนะครับนี่ เนี่ยในช่วงนี้บ่ท่านอยากให้มีน้ำครับโอ้ย แปดพอดีครับ เขากระงอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ดีเลยนี่ แปดครับ หกเจ็ดแปด โอ้คักคักคักแต่ว่า งาใหม่ใหญ่ๆมันเดลงมานี่ นะครับแต่ว่าวานเขาแล้ว ก็ต้องเอาไว้สักก่อนนะครับ แปด หกเจ็ดแปดครับเป็นของดีไปเลย สำหรับเขาแอลออนนะครับ เก้าเป็นไหน โอ้ย เก้าก็แห้งคักครับ เก้า เก้านี่มียาห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านมีน้ำนะครับโอ้นี่พอดี นี่ครับบ่อยากให้มีน้ำนี่ หกเจ็ดแปดเก้า ตัวเก่าฝั่งขวานี่ ยาเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าถือว่าดียังถือว่าดีอยู่ นะครับโอ้ เก้า สิบต่อเลย สิบ สิบก็เกิดดี ยาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถือว่า ดีเลยนะครับอ่า แถวที่สิบ ฝั่งขวาเป็นไหน ฝั่งขวานี่งาหน่อยยังแย่เข้ามาอยู่ครับ อาจจะต้องปรับแต่ง สิบ สิบก็ถือว่าดีครับ ดีเลย พาเช็คหน่อยครับ ทั้งขอบขอบ สิบเอ็ดอันสุดท้ายครับ สิบเอ็ด ข้องที่สิบเอ็ด ฝั่งซ้ายเป็นยังไง เว้อ ฝั่งซ้ายนี่ เขาเกิดดี มีหญ้าห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ดีครับฝั่งซ้ายดี ข้องสิบเอ็ดข้องสุดท้ายนะครับ ฝั่งขวามีต้นพอกนะครับ ต้นพอก เกิดดี ปีที่แล้วหว่านแล้วก็บ่ได้ผลหว่านซ้ำก็บ่ได้ผลนะครับ ปีนี้เกิดดีอยู่ มีน้ำน้อย อาจจะมีน้ำอยู่แจนั่นนะครับบางหัน ยังมีห้อยอยู่ ถือว่าเกิดดีครับ หกหอดสิบเอ็ด หกหอดสิบเอ็ดยอดเยี่ยมนะครับโอ้ ส่วนพ่อทำแม่แล้วว่า พี่ว่าเห็นหน้าจังใดคือเกิดดีแท้นะครับ โอ้เกิดดีควบนวาครับ โอ้ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ ยอดเยี่ยม อ่ะ โอเคครับเดี๋ยว ก็ ปิดไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้นะครับ นี่ มื้อนี้เขาก็อยู่หน้าบรรณธงนะครับหม่องปลูก มะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่เหลือประมาณห้าหกแถวนะครับมะม่วงหิมพานต์ จากสามร้อยต้นก็เหลือประมาณสี่สิบห้าสิบต้นนะครับหน้าหน้าธงนี่ แต่ว่า ใส่ข้าวแอวอ่อนเข้าไปปีนี้ เกิดดีนะครับเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งอีก ช่วงเพิ่นใหญ่ครับตอนนี้กำลัง ประมาณนิ้วซี่นะครับอาจจะบ่เข้ากล้องปานใด ขอบคุณที่ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ ถ้ามากก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามแล้วแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้กำลังสิ กดติดตามให้นะครับตอนนี้ของเฮาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับอ่า ค่อยๆเติบโตกันไปนะครับ โตไปนำกันเดี๋ยว เอาเขานะครับ ให้เบิ่งเป็นระยะระยะสำหรับหน้าวัน ครอบครัวเฮาก็เหลือหน้าอาล่องนะครับอีก สามสี่ ไร่ก็เบิดแล้วครับงานปั่น อ่ะ ก็ขออำลาพาจากแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปกับข้าวแอวอ่อนนะครับข้าวเหนียวดอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ